สบายดีแฟนเฟซทั้งหลายว่าซั่น มื้อนี้กะทางทีมงานของพวกเฮากะสิออกทำไฮ่ทำนาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโควิดมันระบาดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ไปไสบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ระมัดระวังนำกันพี่น้อง ออกไปไสบ่ได้ ขนาดออกแต่เฮือนก็ยังบ่อยากได้พี่น้อง นี่ออกไปนาได้อยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มารยาทเบิดสุผู้สุคน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวเคียดอย่าฟ้าวซังกันได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเนาะ ทางทีมงานบ่าวดวงเพิ่นเด้อนี่เด้อ บ่าวหล่อเพิ่น คนหล่อนั่นน่ะเด้ มาจากคำม่วนแขวงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้องเนาะ เอาแบบสั้นๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะ ขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เป็นกำลังใจ ขอขอบใจ